วันนี้กับผัก ห้า ชนิดนะคะ ที่คนที่เป็นโรคไตเนี่ยสามารถทานได้ในทุกๆวันปลอดภัยกับไตทุกระยะนะคะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายมากๆนะคะ หน้าที่หลักๆของไตก็คือขับของเสียออกมาจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ ปรับสมดุลกรดด่าง ปรับสมดุลน้ำแล้วก็เกลือแร่ในร่างกาย รวมไปถึงการสร้างฮอร์โมนที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลความดัน หรือฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องการสร้างเม็ดเลือดแดงสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะกินผัก ไม่กล้าที่จะกินผลไม้นะเพราะว่ากลัวว่าจะเสี่ยงต่อการทำให้เกลือแร่ต่างๆเนี่ยมันผิดปกติไป อย่างเช่นเกลือแร่โพแทสเซียมซึ่งอยู่ในผักสีเขียวเข้ม อยู่ในผลไม้สีเหลืองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่แร่ธาตุโพแทสเซียมหรือว่าเกลือแร่โพแทสเซียมสูงผิดปกติเนี่ยก็อาจจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นผิดจังหวะและอาจจะทำให้หัวใจวายได้ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ก็เลยได้รวบรวมนะคะ ผัก ห้า ชนิดนะที่คนไข้โรคไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้ในทุกๆวัน และปลอดภัยสำหรับไตทุกระยะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเราจะสามารถกินผักอะไรได้บ้าง คลิปนี้ห้ามพลาดไปดูกันเลยค่ะ กับผักชนิดที่หนึ่งนะคะที่คนไข้โรคไตสามารถทานได้และปลอดภัยกับไตทุกระยะนะคะ ก็คือผักกาดขาวนั่นเอง ในผักกาดขาวเนี่ยจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมต่ำนะคะ มีแป้งต่ำมีกากใยที่สูงนะซึ่งถือว่าเป็นผักที่ดีสำหรับคนไข้โรคไตมากๆ แนะนำให้บริโภคในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคผักในกลุ่มของผักใบที่มีแป้งต่ำกากใยสูงนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคไตจากเบาหวาน ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคไตจากไขมันในเลือดสูงเนี่ยพวกผักใบเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้โรคประจำตัวทั้งสองอย่างเบาหวานแล้วก็ไขมันในเลือดสูงเนี่ยดีขึ้นได้นะคะเพราะว่ากากใยของเขาเนี่ยจะไปลดการดูดซึมน้ำตาลลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือด รวมไปถึงการดูดซับน้ำตาลแล้วก็ดูดซับไขมันเอาไว้กับกากใยของตัวเองแล้วก็ขับถ่ายออกนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้เบาหวานดีขึ้น ไขมันในเลือดดีขึ้น ช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะ เพราะฉะนั้นผักกาดขาวสามารถบริโภคได้ในทุกๆวันและปลอดภัยสำหรับไตทุกระยะนะคะและมาถึงผักชนิดที่สองนะคะก็คือถั่วฝักยาวนั่นเอง ในถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะมีโพแทสเซียมต่ำเช่นเดียวกัน แล้วก็มีกากใยสูงนะคะ คนไข้โรคไตเนี่ยไม่ว่าไตระยะไหนเนี่ยสามารถบริโภคถั่วฝักยาวได้ ถ้าให้พี่กานต์แนะนำนะคะ อยากให้ทานสดนะคะ เราจะได้วิตามินได้เกลือแร่อย่างเต็มที่ แต่ที่สำคัญอย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะและมาถึงผักชนิดที่สามนะคะก็คือบวบนั่นเอง บวบไม่ว่าจะเป็นบวบหอมบวบเหลี่ยมนะคะ บวบทุกชนิดเลยจะอยู่ในกลุ่มของผักที่มีระดับโพแทสเซียมต่ำแล้วก็มีกากใยสูงนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจะปลอดภัยสำหรับคนไข้โรคไตทุกระยะ และกากใยที่สูงเนี่ยก็จะช่วยทำให้เบาหวานดีขึ้นไขมันในเลือดเนี่ยดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ในบวบเนี่ยเขาจะมีกากใยที่ไม่ละลายน้ำนะซึ่งจะเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก ท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคบวบเป็นประจำในทุกๆวันเนี่ยก็จะไปลดปัญหาหรือว่าไปแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ และมาถึงผักชนิดที่สี่นะคะก็คือฟักเขียวนั่นเอง ในฟักเขียวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของผักที่มีโพแทสเซียมต่ำแป้งต่ำนะคะแล้วก็กากใยสูงเช่นเดียวกันคนไข้โรคไตเนี่ยสามารถบริโภคฟักเขียวได้ในไตทุกระยะนะคะปลอดภัยจริงๆเราสามารถที่จะนำมาทำแกงจืดก็ได้หรือว่าเอาไปผัดก็ได้และที่สำคัญฟักเขียวเนี่ยยังมีสรรพคุณทางยาเป็นยาเย็นนะคะใครที่รู้สึกว่ามีอาการร้อนในหรือว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเนี่ยการรับประทานของกลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยให้อาการเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะและมาถึงผักชนิดที่ห้านะคะก็คือกะหล่ำปลีนั่นเองในกะหล่ำปลีเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมต่ำเช่นเดียวกันซึ่งเป็นผักที่ปลอดภัยสำหรับคนไข้ไตทุกระยะนะคะรวมไปถึงมีกากใยเยอะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะทำให้เบาหวานทำให้ไขมันในเลือดสูงเนี่ยดีขึ้นนะคะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยกะหล่ำปลีก็เป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการบำรุงไตและก็ชะลอไตเสื่อมได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีสีเขียวหรือกะหล่ำปลีสีม่วงนะคะสามารถที่จะเลือกทานได้โดยเฉพาะในกะหล่ำม่วงนะคะเขาจะมีสารแอนโทไซยานินนะคะซึ่งเป็นสารสีม่วงที่อยู่ในผักทุกชนิดที่สีม่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำม่วงหรือว่ามะเขือม่วงสารแอนโทไซยานินเนี่ยอย่างหนึ่งที่สำคัญของเขาก็คือเขาจะช่วยบำรุงในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะช่วยบำรุงไตได้ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกะหล่ำปีสามารถบริโภคได้ในทุกๆวันและก็ปลอดภัยกับโรคไตในทุกๆระยะนะคะก็ครบไปแล้วกับผักห้าชนิดนะที่โรคไตทานได้ไม่ต้องกังวลนะคะปลอดภัยกับไตทุกระยะแน่นอนเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีผักอะไรบ้างนะคะอันดับหนึ่งก็คือผักกาดขาวนะสามารถที่จะบริโภคได้ในทุกๆวันนะคะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมได้และที่สำคัญปลอดภัยนะคะเพราะว่าโพแทสเซียมต่ำอันที่สองถั่วฝักยาวสามบวบสี่ฟักเขียวนะคะนอกจากกากใยเยอะโพแทสเซียมต่ำแล้วก็ยังเป็นยาเย็นอีกด้วยนะคะซึ่งจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะแล้วก็สุดท้ายอันที่ห้าก็คือกะหล่ำปลีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีม่วงนะคะมีกากใยเยอะมีโพแทสเซียมต่ำนะคะเหมาะที่จะบริโภคได้ในทุกๆวันก็ไปเลือกบริโภคกันนะคะเราจะได้หายเครียดว่าไม่รู้ว่าจะบริโภคผักอะไรดีจนหลายคนเนี่ยอาจมีความเครียดอาจมีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังหรือว่าอาจจะเป็นริดสีดวงตามมาได้นะคะเพราะฉะนั้นห้าผักนี้สำหรับคนไข้โรคไตสามารถทานได้ในทุกๆวันแล้วก็ปลอดภัยกับไตทุกระยะค่ะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ